ทริปแรกครับทุกคนสำเร็จแล้ว โอ้
ใช่ครับทุกคนและนี่คือทริปแรกของพวกผมสองคน เริ่มจากเติมน้ำมันก่อนนะครับที่ปตทบิ๊กซีครับแล้วก็ไปกันต่อ ตอนนี้นะครับมาเติมยางลม แต่เพื่อนผมนะครับเติมเยอะเกินจน
เรียบร้อยครับทุกคน ยางระเบิด
แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ เพื่อนผมได้ไปยืมรถน้ามาแล้วก็ไปกันต่อครับ
พากูไปไหนเนี่ย มึงอะ คนเข้ามาแล้วครับ ได้ยินเสียงน้ำตกดังมาก มันพาผมมาถูกทางไหมเนี่ย ทุกคนดูทาง
อุ้ยเสียงน้ำตก
เจอแล้วครับทุกคนไอ้เหี้ยของจริง คลิปแรกครับทุกคนสำเร็จแล้ว โอ้